เอาละกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox map ปลูกผักกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งใครบังหน้า <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการทดลองปลูกเห็ด 200 ต้นไปนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็เงินของผมเนี่ยนะครับเป็นหมื่นล้านไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ แล้วเห็ดที่ผมปลูกไปนะครับก็แน่นๆเลยนะครับสองอันนี้อะไรใคร คนไทยไหม <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทยครับ คนฝรั่งนะน้องพี่คนฝรั่ง <laughs> นะครับ ผมได้ทำการปลูกเห็ดไว้สองแปลงครับ คือตรงนี้กับตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีเหตุเกิดขึ้นมาก็คือ ผมปลูกเห็ดนะทุกคน แล้วมันมีคนมือบอนนะครับ มันดึงเห็ดผมไป ซึ่งเห็ดอันนั้นเป็นเห็ดที่ใหญ่ที่สุดที่ผมปลูกได้นะครับแล้วก็สถานะที่เห็ดอันนั้นติดก็คือ Celestial นะครับ ก็คือดาวตกนะครับ แล้วก็ Frozen ก็คือน้ำแข็งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช็อคนะครับ ซึ่งราคาที่ได้ก็คือเขาบอกมาว่า10,000 ล้านนะทุกคน คือมันเด็ดแล้วมันก็ผมก็บอกว่าจ้าจ้าจ้าแล้วมันก็ออกเกมไปเลยนะครับ แย่จริง ๆ เลยนะครับตัวล้าน9 เคตัวนี้โอ้โหถือว่าเด็กไม่ดีเลยนะครับ Roblox เด็ก Roblox คนนี้เด็กไม่ดีเลยนะครับแม่งแย่จริงๆนะครับ เราอุตส่าห์ปลูกนะกำลังจะทำคลิปเลยแม่งเอ้ยโอ้โห <laughs> แม่งเด็ดไปซะละเสียดายเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเด็ดไปแล้วก็ถือว่ามันเด็ดไปนะครับ ตอนนี้เราก็ไปทำฟาร์มของเรากันต่อนะครับ คือผมคิดว่านะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ จากคลิปที่แล้ว ผมบอกว่าต้นถั่วเนี่ยมันกากนะครับ แล้วก็มีน้องๆเข้ามาบอกว่า พี่ครับต้นถั่วเนี่ยนะครับ มันต้องรอให้ติดสถานะก่อนดีๆอย่างเงี้ยเห็นไหมต้องรอให้มันติดสถานะก่อนอ่ะอุ้ยผมโคตรใหญ่ <laughs> ต้นถั่วเนี่ยมันต้องรอให้ติดสถานะก่อนนะครับ มันถึงจะขายได้แพงนะครับ อย่างของเพื่อนเรานี่ลูกใหญ่มากเลยนะของผมก็ลูกมันก็ไม่ใหญ่หรอกนี่นะครับ ผมได้มาอีก4อันนะครับ ที่ผมรอมานะครับ ก็จะมีสถานะคือ Celestial นะครับ Moonlit นะครับ Frozen แล้วก็ช็อคนะครับ อีกอันนึงก็เป็น Celestial นะครับ Frozen นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Celestial Frozen Shock นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น Celestial นะครับ Bloodlit นะครับ แล้วก็ Frozen แล้วก็ช็อคนะครับ ซึ่งทั้ง3อันนี้ก็3สีอันนี้ก็สีไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับสีที่ผมมีก็ไม่เหมือนกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับว่ามันคุ้มจริงไหมถ้าที่น้องบอกว่าให้รอติดนะครับ5.6 ล้านนะครับ4.4 ล้านนะครับ8.6 ล้านนะครับ5.6 ล้านครับ คือ2อันก็คือทุนแล้วก็จริงครับ แต่ว่าลองเทียบกับองุ่นดูนะครับ อันนี้คือองุ่นที่ติดแค่ Celestial Frozen นะครับ แล้วก็ลูกก็ขนาดค่อนข้างใหญ่ใหญ่ประมาณนึงนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นดูราคานะครับ2 ล้านครับ เม็ดองุ่น800,000ขายได้2 ล้าน อันนี้10 ล้านขายได้แค่8 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงแล้วองุ่นก็คุ้มกว่านะครับ ผมถึงบอกว่าอันนี้มันกากเพราะว่ามันกากจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกนะ แต่ถ้าเกิดติดทองหรือว่าติด rainbow มันก็จะแพงขึ้นนะครับ แต่ว่า ขนาดติด Master Sprinkler ไปนะครับทุกอย่างที่โดนใหญ่หมดเลยครับเห็นไหมฟักทองไม่ใช่ฟักทองอีกแล้วทุเรียนนะครับทุเรียนใหญ่นะครับใหญ่มากเลยครับแล้วก็มีสีทองมาด้วยนะครับ rainbow นี่ของเก่าเนาะแล้วก็อันนี้เป็นโกโก้นะครับโกโก้ก็ใหญ่ใหญ่หมดเลยใหญ่ทั้งต้นเลยเห็นไหมนะครับมีสีทองมาใหญ่ๆมาเลยนะครับแล้วก็มะม่วงก็ออกด้วยนะครับแต่ว่า ดูต้นถั่วของพวกเรา ก่อนต้นถั่วพริกก็ใหญ่นะพริกก็ใหญ่นะครับใหญ่หมดเลยยกเว้นถั่วนะครับอันนี้อยากให้ใหญ่ไหมอันนี้คือใหญ่ที่สุดที่เราได้นะถ้าวัดจากข้างๆที่เพื่อนมีก็ ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ Master Sprinkler นี่ แพงนะ200 Robux อ่ะ200 Robux กับแบบถั่วขนาดเล็กอ่ะแล้วก็ไม่ติดทองติดอะไรเลยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะแล้วก็ นะครับถ้าเกิดคุณมีของใหญ่ๆนะผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดมันเก็บพร้อมที่จะเก็บได้ผมก็ควรจะเก็บเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าบางทีแล้วนะครับคุณติด favorite fruit ไปนะครับคุณเก็บเองไม่ได้แต่คนอื่นเก็บของคุณได้นะครับ favorite fruit เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นบ้านของเพื่อนนะผมเดินมาดูแล้วมันเห็นไหมต้นเห็ดต้นนี้นะครับเขาติดไว้นะครับต้นเห็ดต้นสูงสีชมพูเนี่ยติดไว้แต่ว่าเราดึงไม่ได้ถูกต้องไหม แต่ว่านะครับบางลูกที่ติด favorite fruit ไว้อย่างเช่นอันนี้นะครับ ดิสโก้ดิสโก้ไหมไม่ใช่อาจจะเป็น rainbow เห็นไหม เราสามารถดึง rainbow พริกได้นะครับ rainbow พริกที่ติด frozen ติด frost นะครับแล้วก็น่าจะติด celestial ด้วยครับเราสามารถดึงได้เห็นไหมอันอื่นมีอีกไหม อันนี้เพื่อนไม่ได้ติดนะครับ อันนี้นะครับอย่างอันเนี้ยดึงได้เห็นไหมติด favorite fruit แบบเห็นๆเลยนะครับเมื่อกี้พริกอาจจะมองยากเพราะว่ามีหัวใจหลายอันแต่อันเนี้ยคือเดินโดดๆเลยนะสองอัน เด็ดได้ครับตรงนี้ก็เด็ดได้เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ดึงออกได้นะครับคือแบบเราสามารถขโมยได้เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยนะครับก็เสียดายนะครับแบบ หมื่นล้านอ่ะทุกคนคือ หนึ่งเท่าของ <laughs> ที่ผมมี คือเล่นมาตอนนี้10วันนะครับ10 11วันได้นะครับก็ได้มาหมื่นล้านแต่เพื่อนเรามันดึงไปอันเดียวนะมันขายได้หมื่นล้านก็แบบก็เสียดายนะครับแต่ว่าทำอะไรไปได้เนาะก็ปล่อยมันไปนะครับมันออกเกมไปละ มันคงไม่เล่นจริงจังหรอกถ้ามันเล่นจริงจังมันก็คงไม่มาเด็ดของคนอื่นแล้วเนาะ <laughs> อย่างผมนี่ตังค์ที่ผมได้นะผมไม่เคยเด็ดของคนอื่นเลยนะที่เคยขอคนอื่นมาก็ได้มา 3,000 นะครับจากตรง EP ที่1เลยนะครับ EP ที่1ที่เราเล่นกันเพื่อนให้มา 3,000 เนาะผมก็เอามาต่อยอดจนได้มา 10,000 ล้านนะครับก็ถือว่าได้มาเยอะเลยนะครับถือว่าเติบโตมาแบบอย่างดีเลยยกเว้นคนอื่นนะแม่งเด็ดของเราไป <laughs> ยังแค้นอยู่เลยแม่งเลย ทีนี้นะครับเราจะมาทำการเก็บเห็ดกันนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดผมเก็บไว้นานๆนะผมคิดว่าผมอาจจะโดนเด็ดได้นะครับไอ้พวกนี้มันไม่ติด น้ำแข็งไอ้มันไม่ติดไฟฟ้าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าช่างมันไปนะครับเดี๋ยวเรา ขอย้ายเซิร์ฟแล้วกันนะครับคือดูทุกคนมันเดินเข้ามาผมคิดว่าไม่น่าปลอดภัยละย้ายดีกว่าย้ายดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาใน private server ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เงินของเราก็หมื่นล้านเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มเก็บเห็ดเลยนะครับจะได้มาดูกันนะครับว่าผมจะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับจากเห็ด200ต้นเนาะแล้วก็รอมาค่อนข้างเนิ่นนานเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขายเห็ดทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้มาอีก 10,000 ล้านเลยนะครับทุกคน แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมเก็บเห็ดไว้ต้นหนึ่งนะครับ คือเห็ดที่เป็น rainbow นั่นเองนะครับ อันนี้ผมปลูก 200 ต้นจริงๆนะถึงจะได้มา เพราะว่ามันได้ยากจริงๆครับ rainbow เห็ดเนี่ยนะครับ ดูสินะครับ สถานะที่ติดก็คือ Celestial นะครับ Moonlit นะครับ Frozen นะครับ Shock นะครับ Celestial 120 Shock 100 ครับ Frozen อีก 10 นะครับ เป็น 230 นะครับ rainbow อีก 50 เป็น 200 เท่าไหร่ 280 นะครับ แล้วก็ Moonlit อีก 2 ครับ ก็เป็น 282 เท่านะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าอันนี้ต้นเดียวจะได้เท่าไหร่ทุกคน ถามแล้วกัน โอ้โห 2,714 ล้านนะครับ ต้นเดียว ต้นนี้เราเก็บไว้ ทุกคนเก็บไว้โชว์ <laughs> เฮ้ยยังมีต้นทองอีก ต้นทองต้นนี้เป็นไง ลืมเช็คราคานะทุกคน ขายไปเลย ช้ำใจ <laughs> เก็บไม่ติดสักทีวะ เออเลยนะครับ Celestial Frozen Gold นะครับ Celestial Frozen Gold เท่าไหร่ดีอันนี้ เราน่าจะขายนะ เพราะว่าเรามี rainbow แล้ว 700 ล้านเลยนะครับ ถ้าขายก็จะเสียดาย แต่จะเสียดายทำไมเราขายไปเลยนะ สุดท้ายก็เป็นตังค์เราอยู่ดี Let's go 701 ล้านนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เห็นไหมสีทองออกมานะครับ แสดงว่าถ้าโดนฟ้าผ่านี่เป็นไงทุกคน นี่น่าจะได้ประมาณ 300 กว่าล้านนะลูกนี้ถ้าเกิดฟ้าผ่ากับดาวตกนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการฟาร์มเห็ดมาอีก 59 เม็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาลงข้างหลังกันครับ จะแอบเด็ก Roblox เอาไว้เดี๋ยวมันมาเด็ดของเราเล่นกัน <laughs> แล้วเดี๋ยวจะใส่ bamboo ด้วยนะ bamboo ไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มปลูกแบบ speedrun ให้นะครับจัดไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ลงเมล็ดเห็ดกับเมล็ดต้นไผ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรดน้ำให้กับต้นเห็ดกันนะครับ แล้วก็ water can เรามี7 อันแล้วนะทุกคน <laughs> ไปเริ่มรดน้ำเลย มีต้นสีทองต้นหนึ่งนะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับ แต่ rainbow เราไม่ได้เนาะสีทองก็เมื่อกี้ก็ยืนพื้นที่700ล้านนะก็ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็เห็ดเรา59เม็ดแล้วก็ปลูกไปทั้งหมดเลยมันเรียบร้อยนะครับทุกคน ดูต้นดิ ดูขนาดต้นเด็ก เราไม่มีต้นใหญ่ๆแบบนั้นให้เรามาเชยชมอีกต่อไปแล้วนะครับ มันมีต้นใหญ่ครับใหญ่จริงๆนะ ผมมีอยู่ต้นหนึ่งใหญ่กว่าหน่อยนึงครับ นี่ครับ ต้นมันขนาดนี้เลยนะทุกคนนะแต่ผมลองยืนเทียบดูแล้วคือมันใกล้ๆเคียงกับขนาดเท่านี้เลยนะครับ แล้วมันติดน้ำแข็งด้วยติด Celestial ด้วยติดช็อคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะแพงกว่าอันนี้มากๆเลยนะครับผมให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้ธรรมดานะครับ4ล้าน6นะครับ ลองคิดสภาพ4ล้าน6คูณกับเท่าไหร่270นะครับไอ้270ไป230เท่านะครับ ดู ลองคิดดูว่ามันคูณ230เท่ากับอันเนี้ยมันคือมันแพงแบบมหาศาลขึ้นมากเลยนะครับหมื่นล้านผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจริงครับตามที่มันพูดมาเนาะแต่ก็นั่นแหละนะครับ ไม่เป็นไรเราขายไปแล้วนะครับเราได้มาแล้วหมื่นล้านเราชิลแล้วนะครับ <laughs> สุดท้ายนี่ก็อย่าไปหาทำแบบนี้กับใครเขานะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน